เนี่ยรุณาตอนนี้มาสวนหลังบ้านนะคะบ้านอยู่ทางด้านนู้นนะคะมีหลังบ้าน อืมบ้าน บ้านทางนี้ เอ่อเนี่ยเราเดินมาหลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีสวนสวนผลไม้ไว้กินเองไม่ได้เอาไว้ขายอืม อันนี้เขาเรียกว่าต้นลงกอง หมายค้อยอยู่ไหนนะ หมายค้อย อ๋อมีไหม อ๋อ หมายค้อยนี่นี่ ตายมาเลย อันนี้หมายค้อยเนาะหมายค้อยยาวมากเลย อ๋อ ไม่รู้จะค้อยกันนะ ไม่รู้จะค้อยเป็นไหมยาวคือ
ก็ต้องขึ้นตัด
อ๋อ อ๋ออันนี้ไว้ช่วยเงาะนี่แหละนี่เต็มเลยนะ นะ
แป้ได้มันแต่เดี๋ยวหนึ่งขึ้นตัดนะ
อืม แต่เราเนี่ยมาดูหลังบ้าน จะมีพวกเงาะพวกอะไรพวกนี้ เงาะนี่เก็บกินได้เลยค่ะ เก็บกินได้เลยนะคะ อ๋อ อ๋อ นี่เก็บกินได้เลยอ่า
กินกิน
เนี่ยปอกคนเดียวเลยก็จะปอกให้ดู เงาะสดๆอย่างนี้ค่ะกินเลยค่ะ อืม อันนี้หลังจ้า หลังจ้ากำลังกองนี่ไม่ง่ายๆเลยเปลือกมันจะไม่เมื่อเปลือกบางอะไรเนี้ย แป๊ดเลยอ๋อ เห็นไหม อืม อืม อ่ะ ร้อย
หลังซาดมันจะมียางมาก
อืม อืมหวานฉ่ำมากเลย แบบเนาะ
อันถูกได้วะ
เนี่ยส่วนไอ้นู่นไอ้ ต้นอะไรล่ะ
ว่านจริงเหรอ
มะละต้นอะไรนะ
ละกำ
หลักกำลมสละ
อัสละ
นี่เงาะ เขาเรียกว่าที่อันนั้นนะที่เขาว่าอ่าภาษาใต้เรียกว่าตรงเอาก็ถึงงั้นเนี่ย เนี่ย ตรงเอาก็ถึงแล้วเห็นไหม จริงเนี่ยรอบรอบบ้านก็มีเงาะนะครับผม นู่น พักเพื่อนครัวบอก บอกกิ้งบอกค้า เออนี่เดี๋ยวก็เรียกว่า บอลอืม อืมฮะ เราประมาณนี้ อันนี้เพิ่งตัดเงาะไปเพิ่งแต่งกินแล้วก็ตัดไป เพราะว่า
ตัดไปงาน
เอาไปงานเอาไปงานให้เขาไงงานของเรา งานเพิ่งจัด
นี่รุดเดียวลงไปแน่
นี่ก็แนะนำนี่แค่สวนหลังบ้านนะคะเนี่ยอันนี้เราไม่ได้มีไว้ขายมีไว้กินแบบ ว่าให้ญาติญาติคนข้างบ้านแล้วนะแต่ว่าที่ว่า รายได้หลักของเราก็คือส่วนส่วนย่างแล้วก็ส่วนผลไม้ที่ว่าอยู่อีกทีนึงอันนี้คือบริเวณบ้าน นะคะขอบคุณค่ะ
อะไร